สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดทุกข่าวสารค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากเพจ เฟซบุ๊ก ทนายนิทัศน์ ท่านได้วิเคราะห์คดีน้องชมพู่ไว้ดังนี้ สมการที่สี่ ไอ้หนุ่มรถไถ เช้าวันที่ สิบเอ็ด เดือนห้า ปีที่แล้ว ช่วงก่อน เจ็ดโมงเช้า มีรถยนต์ต่างถิ่นคันหนึ่ง ขับเข้ามาในหมู่บ้าน เป้าหมายของคนในรถ คือ บ้านหลังหนึ่ง ของบ้านสามหลัง เพื่อภารกิจบางอย่าง แต่พลัน เมื่อรถต่างถิ่น ขับเข้ามาใกล้ จะถึงบ้านเป้าหมาย มองเห็นหลังไวๆ สามีภรรยาเจ้าของบ้าน โดยชายผู้เป็นสามี ใส่เสื้อสีส้ม ส่วนหญิงที่เป็นภรรยา แต่งกายไม่ชัดเจน ซ้อนมอเตอร์ไซค์ที่สามีเป็นคนขับ ออกไปจากบ้าน รถของผู้มาเยือน จึงมาจอดบริเวณบ้านเป้าหมายนั้น หวังว่าสามีภรรยาคงแค่ไปซื้อของ เดี๋ยวก็กลับมา จะได้คุยธุระให้เสร็จสิ้นไป ในช่วงที่จอดรอ คนในรถมองไปที่บ้านของสามีภรรยาคู่นี้ เห็นรถไถนาจอดสนิทอยู่บริเวณบ้าน ไม่ได้ไปรับจ้างไถนา หรือออกไปไถนาในช่วงระยะเวลานั้น แต่จากข่าวที่สื่อต่างๆนำเสนอ เจ้าของรถไถนา โดยศรีภรรยาให้ข่าวยืนยันนอนยันว่า สามีได้รับจ้างไปไถนาให้คนในหมู่บ้าน ตั้งแต่เวลาเช้าจนถึงสิบโมงกว่าๆ โดยมีพยานเป็นหญิง ให้การยืนยันสนับสนุนว่า เห็นไอ้หนุ่มรถไถ ไถนาอยู่จริง แต่เห็นในระยะห่างเกือบ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตร นับว่าพยานคนดังกล่าว สายตาเป็นเลิศ เพราะวันนี้ทนายแค่ขับรถกลางวัน มองไป สามสี่ร้อย เมตร ก็มองไม่ออกแล้วว่าเป็นใคร แต่นี่มองเห็นถึง เจ็ดถึงแปดร้อย เมตร เห็นไอ้หนุ่มรถไถ กำลังไถนา พยานคนนี้ตาวิเศษจริงๆ แต่อะไรก็ตาม มีหนุ่มใหญ่นามว่า ธนกฤษ ขับรถสวนกับไอ้หนุ่มรถไถ โดยยืนยันว่า สวนกันจริงๆ ในช่วงเก้าโมงเศษ ถ้าจำไม่ผิด เหตุที่จำเวลาได้ เพราะตนเองใช้โทรศัพท์ จึงเห็นเวลาในโทรศัพท์ชัดเจน แต่อย่างไรก็ตาม แก๊งจำปาเคยให้การว่า เห็นชายเสื้อสีส้ม อุ้มน้องในวันเกิดเหตุ ต่อมาภายหลัง มีข่าวว่าจำวันผิดไป ซึ่งประเด็นนี้ไม่ว่านักข่าวหรือตำรวจ ไม่มีการสอบให้ลึกลงไปว่า ชายเสื้อส้มคือใคร เพราะเหตุใด พยานที่เป็นผู้หญิงที่เห็นไอ้หนุ่มรถไถกำลังไถนา เหตุใดจึงสามารถมองเห็นได้ แม้จะอยู่ห่างกันมากก็ตาม และคำพูดของนายธนกฤษมันจริงเท็จแค่ไหน ในประเด็นที่ขับรถสวนกับไอ้หนุ่มรถไถ ด้วยความสงสัยเหล่านี้ ทุกวันนี้เป็นปริศนาดำมืด แค่เจ็ดนาทีเป็นเหตุ ทำให้ชายที่ไม่อยู่ในเวลาน้องหาย ต้องตกเป็นผู้ต้องหา เพราะเวลาน้องหาย มันเลื่อนออกไป จากก่อนเก้าโมง เป็นหายประมาณ เก้าโมงสิบนาที ถึงเวลา เก้าโมงห้าสิบนาที เพื่อให้ชายเจ็ดนาที อยู่ในช่วงเวลาน้องหาย จึงมีเหตุสงสัยได้ว่า เป็นฆาตกร ท้ายนี้ทุกท่านคงหายสงสัยได้แล้วนะครับ เป้าล็อก ล็อกเป้า ทุกการสอบสวน จึงพุ่งเป้า ไปที่ชายเคราะห์ร้าย นามว่า เจ็ดนาที ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล อาทิตย์ สิบสอง ธันวาคม หกสี่ กรุงเทพ จำได้เมื่อวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปี สิบสอง ขณะนั้นทนายอายุ สิบห้า ปี ทนายทำงานเป็นเด็กรับใช้อยู่ที่สำเพ็ง ห้าสิบสอง ปีผ่านไป ไวเหมือนโกหก หมายเหตุ การถอดสมการจะทำไป จนกว่าลุงจะประกาศตัวทนายคนใหม่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทนายคนนี้คงเป็นทนายที่ลุงเคยแวะคุยด้วย ตอนที่มากรุงเทพ ขอขอบพระคุณเพจทนายนิทัศน์นะคะ นอกจากนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวโลกโซเชียลกันดูค่ะว่า เขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง ท่านแรกบอกว่า เคยมีคลิปของช่องข่าวที่สัมภาษณ์ช่างวา หรือช่างโด่งนี่ละค่ะ ที่บอกว่าหนุ่มเสื้อส้มกลับเข้าบ้านมาตอนเก้าโมงค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า อยากให้ท่านเป็นทนายของลุงพล คงจะดีมากเลย เพราะท่านติดตามเรื่องมาตลอดค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า เวลาแค่นี้สามารถทำอะไรได้เชียวหรือ ท่านต่อมากล่าวว่า อ่านทุกตอน แค่นี้ก็เดาออกแล้วว่า ใครที่เป็นต้นเหตุทำน้องถึงแก่ความตาย ท่านต่อมากล่าวว่า นั่งยันนอนยัน คนที่ให้ร้ายคนอื่น โดยที่ตัวเองโคตรโง่นะ เกิดจากการกลัว ริษยา อาฆาต แล้วก็โลภอยากมีนะ ท่านต่อมากล่าวว่า ใครจะคิดยังไง เราไม่รู้ แต่ตัวเราเองคิดว่าพ่อแม่เด็กมีส่วนรู้เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณท่านทนายนิทัศน์ที่ออกมาเขียนแสดงความคิดเห็นชื่นชมท่านทนายนิทัศน์ค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า เราจะติดตามไปเรื่อยๆ จนกว่าผู้จะออกมายอมรับ ถึงเวลาเขาจะมาเอง แต่ผู้ที่น่าสงสารที่สุดคือ ครอบครัวชัยพล ท่านต่อมากล่าวว่า ซับซ้อน ซ่อนเงื่อน ลึกลับ ยิ่งกว่าเมืองลับแล มันน่ากลัวมากค่ะ สองผัวเมียนั้น มันจะต้องมีอะไรมากกว่า เกินที่เราจะคิดมากนะคะ คุณทนาย รอติดตามตอนต่อไปอยู่ค่ะ คุณทนาย ท่านต่อมากล่าวว่า เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตน ต่อสู้กับความยุติธรรม และขอเป็นกำลังใจให้กับทนายที่จะมาทำคดีนี้ให้กระจ่างด้วยนะคะ รักลุงพลป้าแตนค่ะ สู้ๆค่ะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ